จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่า15 ฟีฟ่า16 และฟีฟ่า17 ทางเรามีจำหน่ายให้ในราคาถูกที่สุด FIFA 15 Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าออนไลน์3ตอนพิเศษครับผมสำหรับตอนนี้นะตอนพิเศษผมจะมาเปิดไอเทมนี้กันเลยครับ ขอกันเข้ามาเยอะแยะมากมายขอกันโอ้โห ยาวนานเหลือเกิน ติดค้างไว้ก็นานแล้วนี่เลยครับ กล่องดำพรีเมียมครับ100,000 cash ครับผม100,000 cash ราคาเท่ากับฟีฟ่า17 ที่กำลังลดราคาอยู่ในตอนนี้ มีรวมนักเตะ7ชื่อของปีพิเศษครับผม อย่างละ1ใบบวก3ด้วย บวก3ครับผม เงินอีก100ล้านนะครับผม นอกนั้นก็ของปัญญาอ่อนนะฮะ ถ้าจะให้คุ้มนะครับผมต้องประมาณ400ล้านขึ้นครับ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ7ชื่อนะ น่าจะได้เหลือละมาลุยกันเลยดีกว่าครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก่อนที่เราจะเปิดนะฮะไอเทมจากกล่องดำเราจะมาเปิดนี่กันก่อนนะผมการ์ดที่ผมได้ฮะจากการแลกเชลนะครับผมแลกเชลนะ2ใบมันมีแค่2ใบอ่ะผมไม่ทำคลิปแยกแล้วกันรวมแม่งไปเลยนะฮะมาแลกเชลใบแรกครับ อุ้ย
ศาสตร์กับลัมโบกู
อ๋อยังไงได้อีกูอินโอ้โหนี่ถ้าเกิดว่าเราได้อีกูอินแล้วบวก3นี่ทำไงวะเนี่ยบวก1ก็75ล้านแล้วครับไอสัตว์ที่ตัว top เลยนะของปีพิเศษครับผมโอเคโอเคใช้ได้ครับ14 WCO โหถ้าแพงที่สุดเหรอ78ล้านถูกที่สุดคือป๊อกบ้าขาแดบนะครับผม31ล้านมา7ชื่อครับผม7ชื่อโรนัลโดเมสซี่ โอ้โหฟิลิปลามโอ้โหตัวรองสุดท้ายครับ ตัวรองสุดท้ายครับหวยทอก <laughs> ต่อไปนะครับผมเป็นปี 10 WC นะตัวนี้แพงสุดก็อีกูอินเมื่อตะกี้เลย200กว่าล้านถูกสุดก็คาซิยาส80ล้านโอ้ยตายแล้วกูกลัวจะได้พวกล่างๆนี่ดิแต่จะสับดีไหมก็ไม่อยากสับอะกลัวสับแล้วแม่งไปออกบนๆ <laughs> แล้ว โอ้ยนี่มันออกตัวรองสุดท้ายอีกแล้วไอ้เหี้ย มันออกตัวรองสุดท้ายอีกแล้วครับ โอ้ยไอ้หอกหักเลยไอ้ spear broken ไอ้ที่มันออกตัวรองสุดท้ายอีกแล้วครับ โอ้แต่ได้มัน100 ล้านโอ้โหแต่ว่า โอ้โหโคตรเศร้าเลยว่ะต่อไปนะครับผม 06 WC นะโอ้โหแทนสุดเวียร่าเร็วดิ แล้วแสนแคป มา Yes Yes โอ้เกือบแล้ว โอ้โห379 ล้าน Yes โอ้เวียร่าครับผม โอเค โอเค โอ้โห นี่ตัวท็อปเลยครับ ตัวท็อปท็อปเลยครับ ตัวนี้ใช้แน่นอนครับ แต่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ <laughs> แต่เอาต่อไป 06 EU นะครับผมแพงสุดโรเบโตคาร์ลอส360 ล้านนะฮะ ถูกสุดต็อตติ 100 ล้านครับผม ขอวีเอล่าขึ้นไป ขอวีเอล่าขึ้นไปครับผม มา โอ้โห ฟานิตลอยครับนี่มาครับ มันตัวรองสุดท้ายอีกแล้วมันมีอะไรไก่ตัวรองสุดท้ายหรือเปล่าวะฟานิตลอยครับแต่ว่ามันก็เกิน400 ล้านแล้วนะแต่ว่ายังเหลืออีก2ใบเท่านั้นครับผม2ใบสุดท้ายนะครับผมมา Team of the Season กันก่อน Team of the Season โอ้ราคาตกเยอะเลยว่ะ Team of the Season ราคาตกวูบเลยนะฮะมาลุยกันเลยดีกว่า หน่อยตัวรองสุดท้ายอีกแล้วว่ะ ตัวรองสุดท้ายอีกแล้วครับไอ้มันมีเหี้ยอะไรบ้างวะมันเป็นบั๊กหรือมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะหรือมันล็อกไว้หรือเปล่าวะไอ้สัตว์ทำไมมันตัวรองสุดท้ายมันออกบ่อยนักวะฮะมากูสับครับผมคราวนี้ผมสับเอาเฟอร์นันโดตอเลสที่แพงที่สุดเนี่ยเอาไปอยู่รองสุดท้ายดูสิมันจะออกไหมยังมึงอย่าออกข้างบนนะอีอ่ะ มา ออกตัว ไอ้เหี้ยออกตัวที่3จากสุดท้ายโอ้มึงกวนตีนกูเนี่ยมันออกตัวที่3จากสุดท้ายซึ่งมันคือตัวสุดท้ายก่อนที่จะสลับครับออกบนคือตัวเดียวคือวิเอล่ารวมนักเตะที่ผมเปิดได้ทั้งหมดนะฮะ780 ล้านซึ่งมันก็ถือว่าโอเคนะแต่มันรู้สึกเหมือนแบบว่ารู้สึกมันถูกโกงยังไงไม่รู้ว่ะ เพราะจริงๆมันน่าจะดีกว่านี้ได้นะแต่ทำไมมันดูเหมือนแบบว่ามันหวยล็อกยังไงไม่รู้อ่ะมันเวอร์เกินไปนะมันเวอร์ไปครับแล้วครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ถามว่ากล่องนี้คุ้มไหมก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคือมันแค่7ชื่อไงถ้าเกิดว่าดูดีๆเปิดได้ตัวท็อปๆหน่อย 2-3 ตัวก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ